กรุกกรุกกรู กิจกรรมสยองนะครับสำหรับตู้ใหม่ skin Connection ประจำเซิร์ฟเวอร์ไทยเซเย่กับดอกให้ถังสารถะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็ฉลองสำหรับฮาโลวีนนะครับ ตู้ฉลองขวัญในเซิร์ฟเวอร์ไทยสำหรับกิจกรรม skin ตู้ Connection นะครับ โดยในรอบนี้นะครับเราจะมี skin เข้าด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2ตัวนะครับ นั่นคือ skin ของเสี่ยเย่และก็ดอกให้ถังสระถะ โดย2 skin นี้นะครับในแง่ของความรู้สึกจารย์ว่ามันเฉยๆมาก เอาความรู้สึกจริงๆนะ ถ้ามันมีเอฟเฟกต์แสงอะไรสักหน่อยอ่ะหรือแบบมีสีอะไรสักหน่อยมันจะดีมากนะครับ ดอกให้ถังเนี่ย ถ้าจริงมันก็ได้เล่นอยู่บ้างนะครับ กับเสี่ยเย่ที่ถ้าใครไม่ได้ปั้นจริงๆ ก็คงได้แค่ประดับนะครับ นี่เป็นลูกรักของจานเซิร์ฟเวอร์จีนจำได้เลยจานจำได้เลย ที่ตอนลุ้นเซิร์ฟเวอร์จีนจานลุ้นจนใบสุดท้ายจนเพชรเม็ดสุดท้ายที่เหลือในคลังอ่ะ โดยรอบนี้นะครับเราสามารถหาตั๋วได้รายวันนะครับ สูงสุด drop วันละ 100 ใบสำหรับการเล่นป่าสนธยา ลางอสูรป่าสิงโตเส้นทางโต้หรัวเส้นทางโต้หรัวยากเย็นป่าล่าสัตว์วิญญาณแล้วก็ฝึกฝนครับ เราก็จะได้ตั๋วมานะครับ โดยสูงสุดเนี่ยวันละ 100 แล้วก็สามารถซื้อได้นะครับที่มันใช้เพชรซื้อนะครับนี่ สุ่ม 1 ครั้งนะครับ ก็ใช้ 98 เพชรครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนใครเนี่ยจะเติมไปรายวันถ้าแพ็คคุ้มๆหน่อยจานก็แนะนำว่า 19 บาทนะครับ แล้วเขาก็มีเป็นแพ็ค 300 นะครับนี่ 300 เพชรนะครับในการ ซื้อนะ อันนี้ได้ตั๋ว 60 ใบกับไส้กรอก 40 นะครับ ในส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็มาทำการกด skip ข้ามไอ้พวกนี้ครับ ลงแหวนลงนู่นลงนี่ครับ ลงทุกอย่างได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยหาพวกนี้ก็มีโอกาสออกหมดครับ ใครได้หาของล่าวงล่าแหวน โอกาสออกเยอะหมดนะครับ สูงสุดวัน100ใบจานมีอยู่ 500 กว่าใบมั้ง จานแปลว่าจานมี 600 มันก็จะเต็ม จานจะได้หยุดใช้ไส้กรอก <laughs> มันจะได้ไม่ใช้เกินจานมี 1,600 ทะลุไปเลยอ่ะจาน ซื้อไส้กรอกมานะครับกับพวกนี้ครับ พวกของอาจารย์เนี้ยนะครับทั้งหมดทั้งหน้านี้ได้หมดเลย การล่ากระดูกการ drop รังกระดูกก็ได้ทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราก็หามาตอนนี้เรามี 600 นะครับ เดี๋ยวมาลอง test ดวง จะได้ไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่เลย ของรางวัลก็จะมีไม่จำกัดนะครับ เป็นเซเย่อันนี้น่าจะราคา 1,200 เพชรถ้าเอาไปขายนะครับ อันนี้ก็ราคาประมาณ 600 เพชรมั้ง สำหรับยิ่งหลิงนะครับ มีตัวไม่จำกัดนะครับ มีไส้กรอก เขาเรียกว่าไส้กรอกดำสุดขั้วเนี่ยก็จะเป็นอันเดียวนะครับ มีอันนี้ 1 อันนะครับ มีลูกแก้ว3จันอยากได้ลูกแก้วจะเอามาทำกระดูกวิญญาณนะครับ แก่งกระดูกวิญญาณอันนี้น่าจะมีคนอยากได้เยอะมากนะครับ เห็นว่าออกยาก อันนี้ให้แค่1นะครับสำหรับสุ่มตัวละคร ที่เหลือจารย์ว่าจนถึงอันเนี้ยยังพอได้นะครับ ที่เหลือเกลือครับ4ชิ้น มาไม่เสียเวลาครับ10ครั้งแรก โอ้มีชิ้นเดียวก็ให้เลยครั้งแรกเลยเหรอถามจริง โอ้เกินปุยมุ้ย ขออยากดวงไม่ค่อยดีอ่ะโอ้โหนี่ไงดวงไม่ค่อยดีไง สีฟ้า1แตงไปครับไปต่อครับ ลูกแก้วมา1ครับ ตับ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 อุ้ยแก่นกระดูกบวกกับกระดูกอกโอ้ยตู้นี้ไม่เกลือนะไม่ค่อยจะเกลือนะครับแหวน 50,000 ปีด้วยออกยากจัด ตัวอีก4ครับอยากได้ตัวมากกว่านะตอนนี้นะครับไป ปับปับ มันการันตีอยู่ที่60เลข60ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มาต่อครับ โอ้ได้มาแล้วครับเย่งหลิงแม่มดฟักทองครับ อ๋อ มาพร้อมกัน2 skin เลยโอ้โหดีของในนี้มีแค่อันนี้ที่เป็นสวนดอกไม้ที่เกลือครับ โอ้อันนี้ปังครับอันนี้ปังอันนี้ก็ปังครับยังเหลืออีก255กับกิจกรรมอีก2วันนะครับกิจกรรมมีทั้งหมด3วันอันนี้ก็ลืมแจ้งไปนะ อ่ะมาแล้วก็สุ่มไปให้หมดเลยครับได้ซ้ำขายเป็นเพชรครับถือว่าเป็นกำไรครับเป็นตัวครับอ่ะ ปับปับป้าบครับเรายังเหลืออะไรบ้างอ่ะ รู้สึกว่า มันไม่ลดของให้นะไม่แน่ใจว่ายังไงว่าเขียนว่าแม็กว่ามันได้แค่ครั้งเดียวหรือเปล่า โอ้ตัว3ครับ โอเคครับก็หมดครับในรอบนี้เราใช้ไป600ตั๋วนะครับเพชรเหลือ 7,000 อันนี้จารย์จะไม่ใช้รู้อยู่แล้วว่าจารย์จะดองเพชรนะหรือคิดว่าอยากจะมาสุ่มเผื่อได้ตัวแล้วได้ขายเป็นเพชร จะได้กำไร ว่ะอ่ะให้อีกสักหน่อยละกันนะครับ1,000 เพชรเหรอ10 ครั้งจารย์คิดว่าเยอะไป5ครั้งก่อนครับ5ครั้งอาจจะออกแล้วก็ได้ครับ490เพชรมา ไปให้สุดนะครับ และหยุดที่ความไม่เกลือครับออกมาแล้ว2ตัว โอ้ตัวครับก็คุ้มได้ไส้กรอกครับ โอ้ได้ไส้กรอกกับตัว2ใบคุ้มอ๋อมันได้แค่10โลนะครับ อันนี้น่าจะหมดเพชรเยอะไม่แน่ใจว่าขายแล้วได้กำไรคืนหรือเปล่า หรือไม่เนี่ยเราก็ไว้ซื้อรายวันครับรายวันที่เป็นอันนี้ครับ เนี่ยรายวัน19บาทเอาไปไหนแล้วล่ะ รายวันไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่ครับ19บาทได้ตั๋ว40ใบกับไส้กรอก200ถือว่าเยอะนะเอาไส้กรอกไปหาเป็นตั๋วได้อีกตีกลมๆก็น่าจะประมาณ50ใบเลยต่อวันนะครับอันนี้สำหรับคนที่เติมน้อยๆ19บาทตอบโจทย์ อยากดองเพชรนะแต่ มันก็อีกสัก50ก็ได้มั้ง skin จะออกไหมอ่ะอีก50อ่ะ คิดว่าดวงเราเป็นยังไงเราต้องมั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองก็เกลือครับแค่นั้นเอง ปรับ skin เสียเย่ซ้ำครับได้ตัวมาอีก2ใบ โอ้สัตว์จียา
别挡在我面前，
เดี๋ยวเราไปดู skin กันครับสำหรับ
除非你想变成焦炭。
ดอกให้ถังสารถานี่มันก็ได้เล่นนะ
一花你想要糖果吗？
นี่ครับผม
告诉我，给你，给你，你看见了什么？
ตู้ไทยจานว่าการเปิด skin จานไม่เกินนะ แต่ตู้จีนจานเกลือกว่านี้เยอะครับ แล้วก็เป็น เสียเย่นะครับ2ดาวแดงของเรา ที่ ไม่ค่อยออกให้เราเลยนะครับอ่ะ เปิดมาเรียบร้อยครับท่านคลาวเดคิราเสียเย่นะครับ ใบเหลืออีกใบหนึ่งขายได้นะ เอามาขายได้ครับ1,200 เพชรอุ้ยคุ้ม เมื่อกี้เราใช้ 1,200 แล้วได้ทั้งตั๋วทั้งอะไรต่ออะไรคุ้มเลยครับ ได้ซ้ำแล้วครับขายนี่เพชรก็เป็น 7,800 กำไรครับอันนี้ถ้าคิดจริงๆเนี่ยถ้ามันเปิดได้ซ้ำมาก็กำไรนะครับอันนี้เราก็เลือกกระดูกอกแบบพิเศษนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้นะ นอกจากเอาไว้ทำ connection ครับที่เป็นแบบสะสมดวงดาวอะสะสมดาวของกระดูกนะครับนอกนั้นเนี่ยก็มันก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยเหตุผลก็เพราะว่าส่วนอกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการใส่กระดูกที่มันเป็นพิเศษครับเขาก็ใส่แบบธรรมดาส่วนขาส่วนแขนมันสามารถสลับกันได้แต่ส่วนอกแบบ basic น่าจะดีที่สุดนะครับ สุ่มกระดูกวิญญาณลูกแก้วจันได้มาลูกเดียวเองเหรอโอ้ยอยากได้อีกสักลูกอ่ะ โอ้ ซ้ำอีกแล้วครับเปิดที่เผลอนะเมื่อกี้ไม่พูดอะไรด้วย เปิดที่เผลอครับอ่ะใช้ไส้กรอกครับ พลังเพิ่มมา 13,000 โอเคนะครับ ก็ถือว่าตู้นี้ไม่เกลือนะครับเห็นไหมว่าดวงจานเป็นยังไงดวงทุกคนก็น่าจะไม่ได้ต่างกันมากนะยังเหลือเวลาอีก2วันนะครับจานเองเนี่ยสามารถ สุ่มได้อีกหลายโลเลยนะกับการซื้อ19บาทแล้วก็หาโดยใช้ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าไส้กรอกไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ใช้หมดไปพันกว่านะพันกว่าไม่เต็มร้อยนะครับได้มาประมาณ80ใบ80 85ใบ84 85ใบนะครับ 1,400 กว่าไส้กรอก อันนี้ก็ลองใช้ให้ดูกันเลยว่าอัตราเรทออกประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นนะครับในกิจกรรมนะครับว่าใครได้อะไรไปบ้าง โอเคก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่า ทุกคนเนี่ยจะดวงดีเหมือนจานะ หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็วขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่าบริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋าแล้วเล่นเกมอย่างสบายใจมาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับจารแจ็ควันนี้เนี่ยทุกคนที่สาปแช่งกันอยู่ก็คงผิดหวังกันไปตามๆกันนะครับขออภัยด้วยที่ดวงเราดีจนเกินไปนะ พอดีคนมันดวงปังอะครับได้ของดีๆกันมาแบบฟูๆบวกกับได้เสียเย่ซ้ำเนี่ยคุ้มนะครับเพราะว่าขายได้ 1,200 เพชรเนี่ยคุ้มเลยอันนี้เรียกว่าคุ้มจริงๆหรือไม่แน่จารย์อาจจะอยากลองสุ่มต่อนะครับแบบใช้เพชรลงทุนอีกสักนิดนึงเผื่อหวังเอาทางด้านของลูกแก้วหรือว่าเป็น แก่นกระดูกวิญญาณที่ได้มาอันเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ใหม่ใครยังไม่ได้สุ่มอะไรยังไงเนี่ยอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยเปิดตามเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเลยนั่นคือ3วันเท่านั้นนะครับไม่ได้อยู่อย่างตู้ที่แล้วที่มันเปิดแบบ5วัน7วันแบบ โอเวอร์มากเลยอะ ยังไงขอให้ทุกคนดวงดีนะครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะครับ ดีใจยิ้มอยู่บ๊ายบายครับสวัสดีครับ